บุกตะลุยร้านคุณแม่จู้
บุกตะลุยร้านคุณแม่จู้
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์โซน
แคชเชียร์ ร้านคุณแม่จู้สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าต้องการใส่ถุงหรือแพ็คกล่องดีคะ
แพ็คกล่องครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าเขียนชื่อติดหน้ากล่องให้นิดนึงนะคะ
จุดชำระเงินหรือแคชเชียร์ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะหิ้วถุงกลับบ้าน หรือจะแพ็คกล่องส่งต่อความอร่อยให้ถึงบ้านก็ได้ค่ะ หรือใครนะคะที่สะดวกที่จะหิ้วกลับไปด้วยเลย ทางร้านก็มีบริการแพ็คใส่กล่องให้ฟรี นอกจากนี้นะคะ เรายังมีจุดบริการด้วยกันถึง หก จุดเลย สามารถรองรับคุณลูกค้าได้เยอะมากๆ ไม่ต้องรอนาน ที่ร้านคุณแม่จู้นะคะ รองรับการชำระเงินในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเดบิต เครดิต หรือการชำระด้วยเงินสด ในส่วนของการตกแต่งจูนให้พี่เปรมพูดบ้างละกัน
โซนแคชเชียร์นะคะ มีการตกแต่งออกแบบที่สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ โดยการตกแต่งออกแบบลายไม้ฉลุนะคะ ซึ่งอิงจากผ้าบ้าบ่าย่าหยาหรือผ้าปาเตะนะคะ เป็นผ้าพื้นถิ่นและเป็นชุดมงคลของชาวภูเก็ตนะคะ
และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ตนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนเทพกษัตรีนะคะ ฝั่งขาออกเมืองภูเก็ตก่อนถึงสนามบินนั่นเองค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ